โอเคสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะเห็นเป็นซากๆหน่อยนะครับ คือผมได้รถมานะครับ หลายคันอยู่หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น X Volcano นะครับของ kasemoto ที่เห็นเป็นเศษๆแบบนี้คือมาเป็นชิ้นๆนะครับ ก็คือตามที่เห็นนะเป็นชิ้นๆส่วนอยู่ในนี้เลย เป็นงานปลุกซากนะครับ มาจากเศษชิ้นส่วนเลยนะครับ ก็เบื้องต้นไปลองทำสะอาดมา แล้วก็เช็คระบบไฟมานะครับ ระบบไฟก็คือตัวนี้นะครับ มอเตอร์ กับ speed แล้วก็ servo เนี่ย ตรวจเช็คดูเบื้องต้นเนี่ยก็ใช้งานได้นะ แต่ว่าสภาพมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวคงต้องมาทำความสะอาดเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน ตรวจเช็คแล้วมันยังไม่ครบนะ คันนี้น่าจะขาดเยอะมากพอสมควร ยังไม่รู้ว่าปั้นมาแล้วมันจะคุ้มไหมนะครับ แต่มันก็น่าจะปั้นได้นะเท่าที่ดูนะครับ ล้อยางเนี่ย มีแค่ล้อ <laughs> ยางไม่มี แล้วก็ มาไม่ครบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวขอเช็คชิ้นส่วนก่อน แต่ตัวดูเบื้องต้นก็ น่าจะขาดพวกเพลานะครับ ขาดพวก หมอนรองปีกนกประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ชิ้นส่วนมาเนี่ยไม่ครบขาดพอสมควร แล้วก็พีเนียน กับ อะไรอะ เกียร์ diff พีเนียนนะครับ เกียร์ diff ปัญหาเนี่ยของ kasemoto ที่ผมเจอนะ แทบทุกคันเลยคือน็อตนะครับ น็อตเนี่ยของเขาเนี่ยที่เป็น น็อตแบบนี้ ไม่เห็นไหม น็อตอย่างนี้นะครับ คือเขาเรียกว่าเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะ เป็นรูหกเหลี่ยม ส่วนใหญ่แล้ว หวานทุกตัว ขันทั้งคันเนี่ยจะใช้งานได้อยู่ ถ้าตีเป็น 100% เนี่ย จะเสียประมาณสัก 90 นะครับ อีก 10% แบบพอใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเสีย โดยเฉพาะน็อตที่อยู่ใต้ท้องรถนะ เพราะว่ามันโดนความชื้น โดนน้ำอะไรพวกนี้ จะเป็นสนิมหมด ไม่ก็เป็นแบบหัวมันจะเสียหมดเลย อย่างเกียร์ diff นี่ก็เหมือนกันนะครับ มี 4 ตัว ถอดได้ตัวเดียว อีก 3 ตัวถอดไม่ได้นะครับ คือ หัวมันจม หัวมันรูดหมดแล้วนะครับ แล้วก็พีเนียนก็เหมือนกัน ตัวหนอนนะครับ เป็นรูหกเหลี่ยม ขันไม่ได้เหมือนกันนะครับ เสีย พวกนี้จะเสียค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาผมเจอเนี่ย คือของคาเซเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน็อตพังแทบทุกตัว กี่รุ่นต่อกี่รุ่นนี่ เจอแทบทุกคันเลยอะนะครับ ไม่ใช่เจอทุกคัน ต้องบอกว่าเจอทุกคัน ส่วนน็อตแทบจะทั้งคันที่ใช้ไม่ได้ ต้องบอกงี้ นี่คือปัญหาเลยนะครับ ทีนี้เวลาแก้เนี่ย อย่างของผมเคสเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมแก้เนี่ยโดยการเปลี่ยนน็อตเลย น็อตผมไม่ได้สั่งน็อตใหม่ของตรงรุ่นมานะครับ ผมหาน็อตแถวบ้านมา ซึ่ง ที่ราคาดีแล้วก็ใช้งานได้จริงเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ผมใช้ของที่ขายอยู่ในไทยวัสดุนะครับ มันก็จะเป็นพวกน็อต ผมเรียกว่าน็อตกิโลแล้วกันนะครับ เป็นน็อตแบบถูกๆน็อตทั่วไปอ่ะ ซึ่งหัวเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบ มีแบบนี้ เป็นหัวกลม นะครับ และก็มีแบบ taper นะครับ ที่เป็นหัวจมนะครับ แบบนี้ ซึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ หัวจมเราก็จะใช้อยู่ติดที่เพจนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมจะติดอยู่ตรงนี้เลย ใต้ท้องรถนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า taper นะครับ เราใช้แบบนี้ ใต้ท้องรถทั้งเซ็ต ส่วนด้านบนเราก็จะใช้หัวกลมแบบนี้นะครับ ห่อนึงเนี่ยราคาไม่กี่ตังค์หลักสิบกว่าบาทเองนะฮะ ใช้ทั้งคันเนี่ยใช้งบนิดเดียวถูกกว่าการซื้อน็อตตรงรุ่นมาใช้แน่ๆ แถมคุณภาพน่าจะดีกว่า เพราะว่าเราใช้การไขแบบหัวแฉกปกติได้เลยนะ ซึ่งมันไขง่ายมากนะครับ มันจะไขง่ายคำว่าไขง่ายเนี่ย มันจะดูแลรักษารถง่าย มันจะรื้อรถง่าย เวลาคนชอบปลุกรถ ชอบทำรถเองอะไรเงี้ย น็อตแบบนี้จะดูแลง่ายกว่านะครับ ผมจะแนะนำลูกค้านะครับ ที่ซื้อรถกับผมไปอ่ะ หรือแบบเอารถมาให้ทำอะไรเงี้ย ให้หาอะไหล่หรือน็อต ไอ้พวกเนี้ยมันมาใช้บ้างนะครับ แล้วก็และด้วยราคาที่มันไม่แพงนะ ราคามันถูก แล้วก็ มันใช้งานได้ดีนะครับ รถหลายๆคันผมใช้ ถ้ามันมาแบบเสียมาอะไรเงี้ย ผมใช้ตัวนี้หมดเลย มัน หาซื้อง่าย คุณภาพมันก็ดีกว่า แล้วเราถอดประกอบบ่อยๆเนี่ย มันง่ายกว่าครับ ถ้าไปใช้แบบพวก ของเดิมของคาเซเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้งานยากนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้มันจะใช้งานง่ายกว่า ผมมองไม่เห็น เพราะว่าจุดที่ผมวางกล้อง มันบังพอดี จับอย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็มันมีทั้งเป็นแบบเกลียวละเอียดแล้วก็เกลียวหยาบนะครับ ก็เลือกเอาตามการใช้งานแล้วกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะใช้เป็นเกลียวละเอียด ผมจะไม่ได้ใช้เกลียวหยาบ เพราะว่าเผื่อว่าเอามาใช้กับจุดอื่นๆได้ด้วยนะครับ แบบนี้เห็นไหม ยืดได้ละนะครับ แล้วมันก็จะ แน่นหนานะครับ ไม่หลุด แน่ๆ คุณภาพนะครับในระยะยาวนะจากที่ผมใช้เองนะครับ ผมยังไม่เจอแบบขันไม่ออกเกลียวพังอะไรเงี้ย ผมยังไม่เจอนะ ซึ่งผมใช้มาตลอดเนี่ยในการเล่นของผมเนี่ยประมาณ ช่วงหลังๆมาเนี่ย4 ปี 5 ปีมาเนี่ย ไม่เจอแบบน็อตเสียแบบขันไม่ได้หรืออะไรเงี้ย พอหมายถึงว่าเป็นน็อตตัวนี้นะ ยังไม่เจอที่คุณภาพแย่ๆนะเวลาใช้งานไป โดยรวมก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ขันได้ทุกตัวนะครับ น็อตเนี่ยไซส์ที่เราใช้นะครับที่ผมใช้นะ ส่วนใหญ่แล้วรถที่เป็น1:10จะเป็นเกลียว M3 นะครับ อย่างเคสคันนี้ก็ X Volcano คันนี้ก็ใต้ท้องรถเนี่ยมีประมาณสัก30 กว่าตัวนะครับประมาณ30ตัวโดยประมาณ เราก็จะใช้อยู่ประมาณ2ห่อนะครับห่อหนึ่งก็ประมาณ15 บาทนี่ไงเนี่ยประมาณ15 บาทนะครับ ก็ใช้งบประมาณ30 บาทในการซื้อน็อตมาใช้นะครับ ขันเมื่อยมือ แน่นๆเลยครับ แบบนี้เลย ความยาวของน็อตนะครับก็จะมีให้เลือกหลายไซส์หลายความยาวนะผมเลือกมาเนี่ยนะครับเป็นขนาด10 มิล มันจะมีทั้งขนาด8 มิล10 มิล12 มิล15 มิลนะครับเราก็เลือกตามที่เราต้องการใช้นะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับถ้าเป็นคาเซนะ จะเปลี่ยนแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ จะเป็นใช้น็อตกิโลแบบผมก็ได้หรือว่าใครอยากจะได้น็อตแบบสวยๆเป็นหกเหลี่ยมก็ได้นะครับ ก็ลองหาซื้อกันมาใช้ดูนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำเนี่ย ร้านแถวบ้านผมมันขายเป็นตัวนี้เยอะนะครับ และมันหาซื้อง่าย และความคงทนมันก็โอเค ราคามันก็ถูก แต่ขันแล้วเมื่อยมือมากแน่นปักเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใต้ท้องรถก็จะเห็นเป็นน็อตสีเงินๆหน่อยนะครับอย่างนี้ ขี้เกียจก็ เอาตัวนี้มาใช้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่แนะนำนะครับให้มีไว้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นไขควงไฟฟ้านะครับ เวลาเราทำงานมันก็จะง่ายนะครับ อย่างนี้ แต่ว่าถ่านหมด อันนี้ถ่านมันเป็นรอไปทิ้งนะครับ ก็เลย เก็บเอาไว้ในกล่องขยะนะครับเอามานี้มาให้ดูเฉยๆ โอเค อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆครับ ว่าน็อตเนี่ยเรามาเบิกใช้แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวรถเนี่ย มอเตอร์ของรถที่เป็นทางฝุ่นนะส่วนใหญ่คาเซจะให้มาลูกจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ใช่ไซส์540นะอาจจะเป็น550 560 650อะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนั้นไปนะครับลูกมันจะใหญ่จะยาว ต้องบอกว่าลูกมันจะยาวกว่ามอเตอร์ปกติ อย่างมอเตอร์ปกติเนี่ย ถ้าอย่างเป็น standard size 540 ทั่วไปที่ของทามิยาติดมาให้ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นตัวนี้ แต่ถ้าเป็น kasemoto ให้มาแบบนี้มันจะยาวกว่านะครับ มอเตอร์ที่ยาวกว่าให้แรงบิดมากกว่าง่ายแค่นี้เลยจำง่ายๆแค่นี้ เราต้องการแรงบิดในการกระชากรถออกไปง่ายๆคือเราต้องการกำลังของตัวรถเยอะๆมอเตอร์แบบนี้ให้กำลังมากกว่า มอเตอร์แบบทรงนี้ให้ความเร็วปลายมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูเรื่องของขดลวดด้วยรอบ turn มันอะไรอย่างนี้นะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะใช้วิธีการเลือกแบบนี้ ถ้ามันสเปคแบบสเปคเดียวกันราคาเท่ากันอะไรเงี้ยเราก็ดูตัวรถเนี่ยรถเราเป็นแบบทางฝุ่นเราแนะนำให้เลือกยาวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเลือกเรื่องของ turn เรื่องของรอบเครื่องหรือว่าเรื่องของราคาเรื่องของชนิดมอเตอร์อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบไซส์ยาวนะครับ จะได้กำลังนะได้รอบต้น ก็จะเน้นเรื่องของกำลังออกตัววิ่งแล้วยกล้อตอนออกตัวได้อะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ แต่ความเร็วปลายอาจจะสู้แบบเมื่อกี้ไม่ได้นะแต่ว่ารถมันคนละชนิดกันไงอันนี้เป็นรถแบบทางฝุ่นแนวบักแนวบิ๊กฟุตนะเราก็เลือกให้มันแบบ รอบต้นๆหน่อยนะครับ อะไรที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับคันนี้ก็ ล้างแล้วก็จะอยู่กล่องนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นกันชนพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ล้างทำสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว แบบนี้นะครับ หมอนปีกนกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยึด servo นะครับ แขนไม่ใช่แขนขายึด servo ของคาเซนะเขาจะเยื้องๆนะครับติดแล้วจะเยื้องๆแบบนี้ มันจะไม่ใช่ขาแบบ ลงมาตรงๆแล้วยึดรูยึดชัสซีกับรูยึด servo มันจะ เยื้องกันนะครับเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้ นะก็จะวางลักษณะนี้แบตเตอรี่กับมอเตอร์จะอยู่ทางฝั่งขวาของตัวรถนะครับ คือหันหน้ารถออกเหมือนเราขับรถยนต์อะหันหน้าออกนะครับ ของคาเซเนี่ยมอเตอร์อยู่ฝั่งขวาส่วนของ HL เนี่ย HY มอเตอร์เขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับมันจะสลับกัน มีเพจ HL ให้ดู ครับ มันจะค่อนข้างคล้ายกันมากนะครับสองแบรนด์นี้ HL HY แต่จริงๆแล้วถ้าเราดู detail เนี่ย มอเตอร์ของเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะถ้าเป็น HL นะครับ HY นะ พวก Lightning อะไรเงี้ยพวก Wastegate จะอยู่ฝั่งซ้าย แต่พอแบบเป็น kasemoto มันเหมือนแบบ Copy กันมา มอเตอร์จะมาอยู่ฝั่งขวาแทนนะครับ สลับฝั่งกัน ฝั่งไหนดีกว่าโดยส่วนตัวนะผมเข้าใจว่าฝั่งขวาดีกว่านะครับ เพราะว่า TT02 มันอยู่ฝั่งขวา ผมก็เลยคิดว่ามันน่าอยู่ฝั่งขวามันน่าจะดีกว่านะ หรืออย่างพวก TB02 มันก็จะอยู่ฝั่งขวาเหมือนกัน มีอะไรอีก จำไม่ได้แล้วอ่ะมันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ฝั่งขวานะที่รุ่นที่มันใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อาจจะครับมันเรื่องของการออกแบบนะ บางทีซ้ายมันอาจจะดีก็ได้อันนี้แค่ความเห็นส่วนตัวว่าถ้าอยู่ฝั่งขวามันดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเหมือนกันก็ได้ครับเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่อง ทีนี้ ตัวชุด ของ X Volcano เนี่ยนะครับหรือของ Kase หรือว่า HL อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ลูกดิฟเนี่ยนะครับที่เจอกันที่ผมเจอบ่อยๆนะ เฟืองที่ลูกดิฟเนี่ยถ้าไม่ตัวนี้แตกนะ ก็จะเป็นเดือยหมูแตกนะครับ แตกคือเขาเรียกอะไรนะเฟืองมันล้มอ่ะฟันเฟืองมันรูดนะครับ เดี๋ยวหาให้ดู มันจะอยู่กันอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเจอก็คือ เป็น ฟันเฟืองมันล้มนะครับ มันรูด ที่มันรูดนะครับมันจะเป็นจากการที่ ระยะขบตรงส่วนเนี้ย มันเหลื่อมกันนิดนึงบางทีมันยกตัวขึ้นมา มันก็จะมันนั่งไม่เต็มอ่ะ เจ้าเพลาตัวเนี้ยมันเข้าไปนั่งเนี้ยไม่เต็ม หัวเพลาเนี่ยนะครับมันชนมันถูกออกแบบมาคือมันให้มันชนอยู่แล้วนะ คือมันเลยแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถอยไม่ได้นะมันต้องเข้าไปชนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันจะติดก็คือปัญหาคือตัวนี้ ตัว ลูกดิฟเนี่ยบางทีลูกดิฟมันขยับ แบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเจอแบบผมไหมนะแต่ว่าที่ผมเนี่ยผมเจอนะครับ โอเคนี่คือถ้าเราประกอบไปแล้วเนี่ย ครับ ตัวลูกดิฟเนี่ยมันจะขยับได้ตัวเนี้ยมันจะขยับขึ้นลง พอมันขยับขึ้นลงแบบนี้ได้เนี่ย ไอ้เฟืองตัวเนี้ย ผมปรับฝั่งนี้ดีกว่า เมื่อมันไปนั่งปุ๊บเนี่ยแล้วตัวชุดเนี้ย มันขยับขึ้นลงได้เนี่ย มันไม่แน่นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ ช่อง ของเฟืองเนี่ยเวลามันสบกันเนี่ยมันขบกันไม่เต็ม พอมันขบกันไม่เต็มเนี่ยเวลาเราใช้มอเตอร์มีความแรงสูงแรงบิดเยอะๆเนี่ย มันรูดนะครับ วิธีการแก้ของผมก็คือผมก็จะพยายาม ตั้งให้มันแบบ ชิดที่สุดนะครับ ให้มันไปอยู่ในนี้แล้ว ช่วงขยับช่วงฟรีตรงเนี้ย มันไม่มีหรือมันน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันรูดนะครับเช่นเราอาจจะ ลอง ชิมแหวนในส่วนของลูกปืนด้านหลังลูกปืนตรงส่วนนี้นะครับให้มันหนาขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับก็ได้ จะลอง ตรงนี้ก็ได้จะมาลองในใส่ไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันขบกันได้แบบเต็มหน้าพอดีแบบไม่ขยับนะหรือขยับได้น้อยสุดๆนะครับอันนี้มันยังโยกได้อยู่นะโยกได้ประมาณมิลนึง จริงน่าจะแบบ ให้มันแน่นกว่านี้หน่อยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เฟืองตัวนี้รูดเพราะว่า จากที่เห็นมา จากที่เจอนะตอนนี้ มันหาอะไรยากนะครับพวกเฟืองพวกเกียร์เนี่ยชุดเกียร์ชุดเฟืองเนี่ยหาอะไรยาก อะไหล่มือหนึ่งก็มีให้เบิกน้อยนะครับคือ kasemoto นี่ สมัยก่อนมันเบิกง่ายนะ ในปีนี้เนี่ยปี68เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วนะครับ หาเบิกยาก อาจจะต้องหาแบบในกลุ่มคนที่เขามีอะไรสต็อกเก็บเอาไว้นะครับ หรือหามือสองเอา ฉะนั้นถ้าคนเล่นรุ่นนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ในการหาของ แต่ถ้าหาได้แล้วก็จัดการเรื่องตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยเนี่ย รถก็จะเล่นได้ยาวๆ ถ้าไม่อุบัติเหตุ ถ้าไม่เล่น setting หนักเกินไป สบายๆ ยาวๆ เล่นได้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปครับ มันจะเกือบ 20 นาทีละ ก็คร่าวๆมาให้ดูกันนะครับ ก็คือปัญหาหลักๆ อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าคนเอา kasemoto มา ทุกรุ่นนะ น็อต ถ้ามันเสียไม่ต้องไปซื้อของเดิมมาใส่ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ หรือถ้าดูทรงแล้วน็อตไขได้ไม่ค่อยดี เปลี่ยนใหม่ให้ยกหมดไปเลยทีเดียวนะครับ ซื้อน็อตกิโลแบบผมใช้ก็ได้นะครับ ถุงหนึ่งประมาณ 20 บาทไม่เกินนะครับ คันหนึ่งก็ใช้ไม่เกิน 3 ถุง ก็ผมตีไปประมาณกลมๆเลยไม่เกิน 60 บาทอ่ะ คุณจบน็อตทั้งคันละ เนี่ยน็อตกิโลที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของเกียร์นะครับ ระวังเรื่องของเกียร์ ให้ลองชิมให้ดี คือจัด fitment ความแน่นของชุดเกียร์ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันรูด โดยเฉพาะรถทางฝุ่นนะ เน้นย้ำเลยนะครับ ว่าต้องทำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวชุดเกียร์ diff เฟืองใบสีเนี่ย หรือเดือยหมูเนี่ย มันล้มเนี่ย มันรูดเนี่ย หาอะไรยากนะครับ รถทางเรียบ หรือรถ diff ไม่ทำก็ยังพอไหวนะ แต่ถ้าแนะนำจริงๆให้ทำทุกคันนะครับ ที่เป็นชุดรถเพลานะ จุดที่เป็นเพลาแบบเนี้ยให้ทำทุกคันเลยนะครับ จะทางเรียบทางฝุ่นก็แล้วแต่ diff ไม่ diff ทำจะยืดอายุของเฟืองได้มากกว่านะครับ อ่ะ จบเท่านี้แล้วกัน นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คันนี้เดี๋ยวคงใช้เวลารีสักพักใหญ่เพราะว่า กว่าจะหาอะไรครบ น่าจะกินเวลาเยอะนะครับ เผลอๆผมอาจจะชุดไฟเนี่ยไปใส่คันอื่นแล้ว คันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยก็มีเป็นไปได้ โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ